สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคลาภของท่านข่าวดีของท่านจะมาจากไหนสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะอันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนค่ะชาวราศีมีนท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติซื้อขายแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติหรือว่า ติดต่อซื้อขาย ติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ และท่านใดที่กำลังจะพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆกับชาวต่างชาติจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะชาวราศีมีนท่านจะมีข่าวดีจากทางไกล จากต่างจังหวัดต่างประเทศจากโลกโซเชียลออนไลน์ คนที่อยู่ทางไกลจะส่งข่าวดีมาให้กับท่านถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวใดก็ตามข่าวนั้นจะเข้ามานะคะท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานท่านจะมีความรู้สึกว่าอืมช่วงนี้ การทำงานของท่านนั้นจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นนะคะงานดีขึ้นการติดต่อต่างๆก็ถือว่า ไม่ค่อยจะ ติดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่ผลงานออกมาดี ผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างจะชื่นชมท่านเป็นคนที่มีความสามารถ เฉพาะตัว เป็นคนที่งานบางอย่างนะคะคนอื่นทำไม่ดีเหมือนท่านนะชาวราศีมีนท่านจะเป็นคนที่เด่นอยู่อย่างก็คือว่างานอะไรก็ตามที่คนอื่นทำมีความรู้สึกว่ายากเขาทำไม่ได้แต่ท่านทำได้อะไรที่ยากๆสำหรับคนอื่นชาวราศีมีนจะเป็นงานที่ ง่ายสำหรับท่านไม่ถึงกับง่ายไม่ถึงกับหมูแต่ท่านจะทำได้ดีกว่าคนอื่นท่านเป็นคนที่รสนิยมดีบุคลิกท่าทางดีมีเสน่ห์นะคะใครมองเขาก็ชื่นชม ท่านจะดูดีมีเสน่ห์มีออร่ามากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนให้การยอมรับในฝีมือการทำงานของท่านเป็นช่วงที่ จิตใจอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หวังดีกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันบางช่วงบางจังหวะ ท่านก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะ ปากไวด้วย เพราะว่าชาวราศีมีนนี่ถ้าไม่ถูกใจ ถ้าไม่ใช่ท่านก็พร้อมที่จะขัดแย้ง เป็นคนที่ปากกับใจตรงกันคิดยังไงพูดอย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะต้องใจเย็น ไม่ใจร้อนวู่วามระมัดระวังคำพูดให้มากๆนะคะ ถ้ามีการนำเสนอไอเดียต่างๆนานา อาจจะมีคนขัดแข้งขัดขาท่านอยู่บ้าง ยังไงซะถ้าท่านระมัดระวังใจเย็นๆ ก็ถือว่าท่านรอด แต่ถ้าท่านเปิด อือหือ มีเรื่องยาวนะคะ ถ้าอย่าพยายามอย่าปะทะคารมกับใครในช่วงระยะเวลานี้ หรืออาจจะเป็นลักษณะหนึ่งก็ได้นะคะ ท่านไม่ได้ทะเลาะกับคนอื่น ไม่ได้ทะเลาะกับใคร แต่คนรอบข้าง คนรอบตัวท่านจะทะเลาะกันเอง ท่านจะมีความรู้สึกว่า เออ ท่านเป็นคนกลางอ่ะ ท่านอึดอัดใจอ่ะ คนนั้นก็พูดดีใส่ตัว คนนี้ก็พูดอีกอย่าง คนนั้นก็พูดอีกอย่าง ท่านรู้ดู ท่านรู้อยู่แก่ใจว่าใครเป็นยังไง แต่มันจะมีเรื่องอึดอัดใจไม่สามารถบอกพูดออกไปได้ น้ำท่วมปากอะไรประมาณนั้นนะคะ การทำงานของท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น แก้ไขกับปัญหาได้ดี ผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชม การทำงานเป็นไปในทิศทางที่ดี มีปัญหาอยู่บ้าง แต่จะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ ถ้าคาดหวังอะไรก็ตามเกี่ยวกับการงาน จะประสบความสำเร็จนะคะ งานที่ท่านทำจะสำเร็จ รอคอยสิ่งใดสิ่งนั้นจะเข้ามา แต่ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูด เป็นคนที่ใจดีนะ แต่เวลาที่ได้พูดแล้วคนอื่นก็ฟังไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นท่านจะต้องระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของชาวราศีมีนกันบ้าง หลายๆท่านเริ่มที่จะลุ้นแล้วล่ะ โอ้ย การเงินถึงวันที่สามสิบไม่นอ ติดขัดไม่นอนะคะ การเงินของท่านถือว่าดีขึ้นค่ะ มีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านใดที่มีภาระหนี้สิน ท่านจะมีเงินไปใช้จ่ายหนี้สินที่ท่านมีอยู่ หรือว่าถ้าท่านนะคะมีรายจ่ายที่รออยู่ ท่านก็จะมีเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้นๆค่ะ บางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และต่อมาหลายท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับงาน อาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์การทำงาน หรือว่าเดินทางเพื่อติดต่องานคุยงานก็เป็นไปได้ ได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านอยากได้นะคะ ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะซื้ออะไรก็ตามเสื้อผ้า เครื่องประดับจะได้ซื้อ และหลายๆท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะได้ของสวยงามนะจะได้ซื้อสิ่งของที่อยากได้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านไม่เครียดเรื่องเงินเงินทองทองท่านจะสบายใจเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นหลายท่านมีดวงได้เงินจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์มีดวงได้เงินจากการพูดคุยมีดวงได้เงินจากการจากการเซ็นหนังสือสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาเกี่ยวกับการเงินนะจะได้รับหนังสือเกี่ยวกับการเงิน เข้ามานะคะจะมีเอกสารเกี่ยวกับการเงินมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะเงินบางอย่างไม่ได้คาดหวังแต่ได้มามีคนให้เงินมีคนยกสิ่งของให้ อาจจะเป็นของเก่าของมือสอง นะคะถ้าท่านใดที่กำลังดำเนินการ ด้านเอกสารเกี่ยวกับการเงินจะประสบความสำเร็จนะคะ หากตั้งใจที่อยากจะขอผ่อนผันหนี้สินจากเจ้าหนี้ก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันการเงินของท่านถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวยังไงท่านก็หมุนเงินได้หมุนเงินคล่องในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องหาเงินง่ายด้วยโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะขายดีขายดีกว่าคู่แข่ง ท่านจะเป็นคนที่ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีขายของเก่งค่ะ ถ้าพูดคุยกับลูกค้านี่ไม่พลาดนะคะลูกค้าไม่ไม่ออกจากร้านมือเปล่าแน่นอนจะต้องมีสินค้าจากร้านของท่านติดมือออกไปนะคะถ้าท่านนั้นอยากจะพูดคุยผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองให้รีบลงมือทำได้เลยนะคะอย่าอย่ารีรอนะเพราะว่าท่านจะประสบความสำเร็จอ่าเป็นอันว่าการเงินของท่านนั้นท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมก็มีโอกาสได้นะคะแต่ว่าเงินตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนนะเพราะว่าเงินที่ท่านจะได้ท่านจะได้เงินจากทางไกลได้เงินจากการพูดคุยได้เงินจากการแก้ไขปัญหา แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่าจะมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองเขาอาจจะมาขอกู้ขอยืมแต่ท่านไม่พร้อมหรือว่าท่านไม่อยากจะ ให้เขายืมอ่ะเพราะท่านรู้ว่าคนคนนี้นิสัยใจคอเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้ถ้าท่านอยากปฏิเสธยังไงก็หาทางปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแล้วกันปฏิเสธได้นะคะไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องช่วยเหลือทุกคนมีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางด้วยนะคะโดยภาพรวมการงานและการเงินของชาวราศีมีนในช่วงที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นการงานและการเงินลื่นไหลและคล่องตัวมากขึ้นมีเรื่องราวอึดอัดใจส่วนมากจะเกิดจากคนรอบข้างแต่ว่ายังไงก็อยากจะขอย้ำนะคะว่าท่านเองก็เป็นคนที่ปากไวใจร้อนท่านเป็นคนที่จิตใจดีนะแต่เวลาที่ได้พูดนี่ก็โอ้ คนฟังรับไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันฉะนั้นอะไรไม่สมควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะปล่อยปล่อยผ่านไปบ้างนะอ่าขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ